นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning ค่ะ สัปดาห์นี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดนครนายกกันค่ะ ไปสัมผัสแหล่งธรรมชาติที่ร้านกาแฟ ไปขอพรองค์ไฉซิ่งเอี๊ยะที่วัดจีน ต่อด้วยไปเข้าพักที่ริเวียร่าวิลล่ารีสอร์ท รีสอร์ทริมแม่น้ำนครนายกค่ะ บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนตามโมโมไปชมกันเลยค่ะ
ทริปนี้ทางททท.สำนักงานนครนายก ร่วมกับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายก และริเวียร่าวิลล่ารีสอร์ท ได้เชิญสื่อมวลชนจากส่วนกลาง เดินทางมาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ พร้อมสัมผัสธรรมชาติในจังหวัดนครนายก โดยเริ่มต้นกันที่มองเทอร์สคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เป็นคาเฟ่ที่มีบรรยากาศชิลๆสำหรับคนชิคๆอย่างเรา ที่นี่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ โดดเด่นด้วยลักษณะของโรงนาสไตล์โมเดิร์น ภายในร้านจะสว่าง โปร่ง โล่ง สบายตา มีกระท่อมเล็กๆ อยู่ในโซนท้องทุ่งนา มีทางเดินไม้ไผ่ ล้อมรอบไปด้วยต้นข้าวสีเขียวขจี และยังมีฟาร์มแกะและฟาร์มไก่ขนาดน่ารักน่ารัก พร้อมกับมุมถ่ายภาพให้คนรักมาเซลฟี่ และแชะภาพเช็คอินกันอีกด้วยค่ะ จากนั้นเราเดินทางมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และองค์เทพที่พุทธสถานจีเต็กลิม สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมจีน ตามความเชื่อของมหายาน โดยใช้หลักฮวงจุ้ย เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาไทยจีน เปิดให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล
สวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะไหว้เทพเทวดาฟ้าดินก่อนนะคะ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินนะคะ ไหว้ทวยเทพเทวดาฟ้าดินนะคะ เปิดประตูแห่งโชคลาภขั้นที่สองนะคะ เราจะไหว้แป๊ะโกงเจ้าที่เพื่อเปิดประตูแห่งขุมทรัพย์นะคะ บอกกล่าวให้ท่านรับรู้ว่าเรามาไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภท่านจะได้อนุญาตให้เรานั้นนำโชคนำลาภกลับบ้าน กลับไปบ้านแล้วจะได้เฮงๆนะคะ วิหารหลังนี้นะคะ จะเป็นวิหารจุดที่เจ็ด จะมีพระ โพธิสัตว์พระแม่กวนอิมไม้จันหอมปางสมปรารถนานะคะ ประดิษฐานอยู่ที่นี่ เรามาไหว้ขอพร ขอความสมปรารถนาแด่พระองค์ท่านนะคะ เราจะได้สมปรารถนาดั่งใจนึก พระแม่กวนอิมไม้จันหอมองค์นี้แกะสลักด้วยไม้จันหอมทั้งองค์นะคะ ศักดิ์สิทธิ์นะคะ และสวยงามมากนะคะ ขอพรแห่งความสำเร็จแด่พระองค์ท่านค่ะค่ะ ตรงนี้จุดที่แปดนะคะ จะมีพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ด้านในนั้นก็จะเป็นเทพหมอเทวดา และเทพแห่งความรักนะคะค่ะ ทางเดินนี้นะคะก็จะเดินไปจุดที่เก้านะคะ ไปหาองค์เทพเจ้าองค์หยกนะคะ ซึ่งเป็นองค์เทพเจ้าใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยของเรานะคะ และจะผ่านพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม ซึ่งองค์ใหญ่อยู่ในกลางสระน้ำนะคะ ซึ่งจะเป็นปางประธานพรนะคะ
มีเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือองค์ไฉซิ่งเอี๊ยะ ประดิษฐานในปางมหาเศรษฐีซัมพล ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และภายในพุทธสถานยังมีองค์เทพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าเฮ่งเจีย เจ้าพ่อกวนอู เจ้าพ่อเสือ พระโพธิสัตว์กวนอิม ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ และองค์พระพุทธรูปประธานของพุทธสถานสีทองอร่ามงดงามอย่างมาก ใครมานครนายกก็อย่าลืมแวะมาขอพรขอโชคลาภที่นี่กันด้วยนะ ช่วงเย็นเดินทางเข้าสู่ที่พัก ริเวียร่าวิลล่า รีสอร์ทริมแม่น้ำนครนายก สัมผัสธรรมชาติที่พักอันแสนอบอุ่น ล้อมรอบด้วยภูเขา ธรรมชาติ และมื้ออาหารเย็นแสนอร่อย สนุกสนานไปกับคาราโอเกะ ที่ทางรีสอร์ทได้จัดเตรียมไว้พร้อมให้คณะสื่อมวลชนได้พักผ่อนตามอัธยาศัย
บอกว่าจะมาคอย ปีนี้เลิกในวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
อาหารมื้อเช้าที่ริเวียร่าวิลล่ารีสอร์ท เป็นข้าวต้มร้อนๆ พร้อมกับแกล้มรสชาติถูกปาก อย่างไชโป๊ผัดไข่ ผักบุ้งไฟแดง กระหล่ำปีทอดน้ำปลา ยำกุนเชียง ยำไข่เค็ม ปลาสลิดทอดกรอบ พร้อมด้วยปาท่องโก๋ และชากาแฟรสหวานกลมกล่อม
สวัสดีค่ะริเวล่าวิลล่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ รีสอร์ทสวยริมแม่น้ำนครนายกค่ะสำหรับที่นี่นะคะจะมีบ้านพักติดริมน้ำทุกหลังค่ะนะคะสำหรับที่นี่เองนะคะปีใหม่นี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนครนายก ท่านซื้อ สอง คืนแถมฟรีคืนที่ สาม ท่านซื้อ หนึ่ง คืนคืนที่ สอง แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับอาหารที่นี่นะคะการันตีนะคะเราเสิร์ฟท่านด้วยข้าวอินทรีย์ ผักพื้นบ้านแล้วก็ brown sugar นะคะ นอกจากนี้นะคะ หน้าหนาวนี้นะคะลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะนะคะ เรามีโปรโมชั่นสำหรับหมูกระทะเป็นซีฟู้ดเลยนะคะนะคะสะดวกสบายทานหน้าบ้านได้ทุกหลังค่ะนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเรามีจักรยานปั่นฟรีมีสระว่ายน้ำเพิ่งทำใหม่นะคะส่วนของเรื่องนะคะอื่นๆนะคะ activity เสริมนะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกนะคะคือเรื่องของกิจกรรมทางน้ำเช่นร่องแก่ง เอ ที วี เพนบอลโรยตัวปีนผานะคะสำคัญที่สุด ห้า ธันวานี้ค่ะเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะมีดนตรีออเคสตราหน้าเขื่อนนะคะสำหรับศิลปินทั้งหมด หกสิบ ท่านนะคะเชิญชาวไทยทุกท่านนะคะมาร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวที่นครนายกค่ะริเวล่าวิลล่านะคะเรามีที่พักทั้งหมดนะคะสามารถรองรับได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบท่านหรือสามร้อยท่านนะคะสามารถปิดเป็นส่วนตัวได้ค่ะสำหรับที่จัดเลี้ยงนะคะเรามีทั้งหมดนะคะเจ็ดแห่งด้วยกันโดยที่ว่าเสียงไม่ตีกันนะคะรีสอร์ทเราคือรีสอร์ทสวยริมแม่น้ำนครนายกนะคะสร้างอยู่บนเนื้อที่ สี่สิบ ไร่ค่ะนะคะบริการท่านด้วยข้าวอินทรีย์ผักพื้นบ้านแล้วก็ brown sugar นะคะริเวล่าวิลล่าคือรีสอร์ทแห่งความรัก รักสุขภาพนะคะแล้วก็รักธรรมชาตินะคะค่ะเชิญทุกท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ
คณะสื่อมวลชนได้เช็คเอาท์ออกจากริเวียร่าวิลล่ารีสอร์ท เดินทางไปที่วัดตำหนัก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองนครนายก มีพระครูนภีศรีพิสารคุณ เป็นเจ้าสำนัก ผู้ดำเนินการจัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ปัจจุบันมีพระมุนีนายก บุญมี อินมุตโต เป็นเจ้าอาวาสภายในวัด มีพระพุทธรูปที่สำคัญคือหลวงพ่อเป่า หลวงพ่อเชียงแสน และหลวงพ่อพระเจ้าเปิดโลก ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้มาสักการะบูชา อิ่มบุญกันแล้วเราเดินทางมุ่งหน้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล ซึ่งเป็นที่กักเก็บน้ำในช่วงหน้าฝนเอาไว้ใช้ในหน้าแล้ง และช่วยไม่ให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือน ไร่นา พื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน เราแวะชมพิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นอาคารนิทรรศการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ธรณีวิทยา รวมไปถึงพืชและน้ำของจังหวัดนครนายก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ที่เรามายืนอยู่ข้างในนี้ก็คืออาคารแหล่งเรียนรู้นะครับของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้เป็นนะครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านได้ พระราชดำริให้ทางกรมชลประทานนะครับ สร้างเขื่อน ขุนด่านปราการชลขึ้นมานะครับ เดิมนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลของเราเนี่ยก็ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านมีพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับในการก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลขึ้นมานะครับ เพื่อ แก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับภัยแล้งนะครับดินเปรี้ยวนะครับให้กับชาวจังหวัดนครนายกนะครับ ออยู่ส่วนในห้องนี้นะครับก็จะเป็น บริเวณห้อง นิทรรศการนะครับอย่างเช่นมี รูปถ่ายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ท่านได้เสด็จมาก่อนที่จะมี ตั้งแต่ ก่อนที่จะมีฝายท่าด่าน นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น เขื่อน ขุนด่านปราการชล นะครับตอนที่เรากำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยจะเป็นชื่อเขื่อนคลองท่าด่าน นะครับและปัจจุบันนี้ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชลที่ที่เราได้มาเยี่ยมชมกันนะครับในห้องนี้ก็จะมีประวัติความเป็นมานะครับแล้วก็ระบบส่งน้ำ นะครับระบบส่งน้ำของแผนที่ระบบการส่งน้ำของระบบชลประทานนะครับระบบ ลักษณะของลุ่มน้ำต่างๆนะครับของ ของลุ่มน้ำของจังหวัดแม่น้ำนครนายกนะครับลุ่มน้ำบางปะกงนะครับแล้วก็มีระบบชลประทานที่เราจะต้องส่งน้ำให้กับเกษตรกรนะครับวิธีการก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับก็เขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยก็ ขึ้นชื่อว่าเป็นเขื่อนเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดนะครับที่ ที่มีระยะทางนะครับหรือแนวสันเขื่อนเนี่ย สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตรเนี่ยก็คือเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวที่สุดในโลกนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดเนี่ยคือจะเป็นเขื่อนที่นำนำท่อร้อนลิกไนต์นะครับจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่จังหวัดลำปางนำมาผสมกับตัวคอนกรีตนะครับก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่เรา นำตัวท่อร้อนลิกไนต์มาผสมกับตัวคอนกรีตแล้วก็สร้างเป็นตัวเขื่อนขึ้นมานะครับก็เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลที่เราเห็นณปัจจุบันนี้นะครับ
ด้วยความยาว สองพันหกร้อยห้าสิบแปด เมตร สูง เก้าสิบสอง เมตร ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก มีกิจกรรมรองรับนักท่องเที่ยว เช่น ล่องแก่ง แข่งจักรยาน มีอากาศที่เย็นสบาย วิวสวยงาม และในช่วงวันหยุดก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของตามแนวเขื่อนกันด้วยค่ะ
เธอ เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยาก บอกเธอด้วยหัวใจ
ก็ต้องขอขอบคุณจ่าสิบตรีสกลทองคำ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก คุณไพรวรรณศรีเทพ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายก คุณอรณิตพิกุลสวัย เจ้าของริเวียร่าวิลล่ารีสอร์ท ที่ได้เชิญสื่อมวลชนมาร่วมทริป และให้การดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีตลอดทั้งสองวันค่ะ
เป้าหมายในพื้นที่ผมไม่ว่าจะเป็นนครนายกปราจีนและสระแก้วก็เป็นพื้นที่เป้าหมายโดยเฉพาะของนครนายก ในช่วงวันหยุด แต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงกุมภาพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะเต็มประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออย่างโรงแรมใหญ่ๆที่อาจจะต้องกลุ่มสัมมนาก็เริ่มเข้าเพราะนั้นก็นครนายกก็ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องสถานการณ์นักท่องเที่ยวเท่าไหร่แต่เราอย่างไรก็ดีถึงแม้เราจะไม่ได้พึ่งพานักเที่ยวต่างชาติแต่เราก็ไม่เคยประมาทนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของผู้ว่าและรวมถึงผู้ประกอบการก็ดียังให้ความสำคัญในเรื่องของ การคัดกรองในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขอนามัย ในพื้นโดยเฉพาะโครงการชา Safe and Healthy Meditation ของการท่องเที่ยวประเทศไทย ทางในทางสำนักงานการท่องเที่ยวประเทศไทยก็ ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความร่วมมือกับ ร่วมมือกับทางสมาคมท่องเที่ยวในพื้นที่ ให้ผู้ประกอบการเนี่ยลงทะเบียนชาให้มากที่สุดเพื่อที่จะ เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อที่จะมีมาโอกาสมีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวในในประเทศไทยและก็ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายก ถึงแม้ว่าจะมีเป้าหมายกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักๆที่เคยมีมาก็คือนักเที่ยวเกาหลีปกติฤดูกาลนี้นักเที่ยวเกาหลีเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่นครนายกเนี่ยโดยเฉพาะในสนามกอล์ฟเต็มทุกพื้นที่ แต่ณวันนี้แล้วผู้ประกอบการก็ต้องปรับตัว ก็ จัดกิจกรรมโดยเฉพาะผู้ประกอบการสนามกอล์ฟที่เคยรองรับนักท่องเที่ยว กลุ่มเกาหลีและกลุ่ม กลุ่มญี่ปุ่น แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีการคุยอยู่ว่า สนามไหนมีความพร้อมที่จะรองรับกลุ่มนี้ เป็นนโยบายของรัฐบาลว่าจะเปิดให้ นักท่องเที่ยวกลุ่มเฉพาะโดยเฉพาะนักกีฬาชาวต่างชาติที่เคยมา เคยมาใช้บริการในพื้นที่เราก็ยังมีเจตนาที่จะมาอยู่เพราะฉะนั้นในสนามกอล์ฟหลายๆสนามก็มีการเตรียมความพร้อมอยู่ยกเว้นก็รอนโยบายจากภาครัฐว่าจะพร้อมให้เปิดรับได้เมื่อไหร่ ซึ่งทางสนามตอนนี้หลายสนามที่เคยรับอยู่ก็พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นอยู่ แต่อย่างไรก็ดีเราก็ยังมีความกังวลว่า เราต้องให้ความสำคัญต่อระบบการคัดกรองหรือว่าระบบการตรวจสุขภาพของนักท่องเที่ยวเพราะจะมีผลต่อพื้นที่ต่อภาพลักษณ์ของจังหวัด ทางจังหวัดก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะนั้นก็ทางผู้ประกอบการก็มีความ ก็มีการโซนนิ่งมีการเตรียมตัวโซนนิ่งไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้ามาแล้วเนี่ยจะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดให้มากที่สุดเพราะนั้นก็ทางทางเราททท.หรือทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดก็ พยายามที่จะคุยกับหารือกับทางผู้ประกอบการพยายามให้ความสำคัญเรื่องนี้ให้มากที่สุด เพราะนั้นก็วันนี้ก็ผมว่า ช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิดเนี่ยเป็นโอกาสดีของผู้ประกอบการที่มีความพร้อมในเรื่องของกองทุนมีการปรับปรุงแล้วก็มีการปิดกิจการปิดกิจการโดยนโยบายของรัฐปิดปิดกิจการโดย แนวทางของผู้ประกอบการเองโดยเฉพาะสนามกอล์ฟหลายสนามกอล์ฟของนครนายก ปรับปรุงจนได้เข้าที่จนได้ โดยเฉพาะของ Royal Hill จนกระทั่งได้สนามสามารถแข่งขันแมตช์นานาชาติได้ นะแล้วก็ผู้ประกอบการก็มีการปรับปรุงสถานที่พัก ได้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ไพรวรรณศรีเทพนะคะ เป็นท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายกนะคะ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬานครนายกเนี่ยค่ะ ก็ได้ทำเส้นทางการท่องเที่ยวใหม่ๆนะคะ เพื่ออยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเนี่ยให้มาท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกเยอะๆนะคะ ก็มีเส้นทางท่องเที่ยวที่แนะนำร้านกาแฟค่ะ ร้านกาแฟในจังหวัดนครนายกเนี่ยมีเยอะมากนะคะที่เป็นมีความพร้อมค่ะ แล้วก็ทันสมัยด้วยนะคะ อย่างเมื่อวานเราไปกันที่ร้านมองเธอนะคะ มองเธอก็อยู่ที่คลองสิบหกค่ะ มาที่นั่นเนี่ยเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวมา มาดื่มกาแฟแล้วก็มาด้วยครอบครัวแล้วมีกิจกรรมที่เด็กๆสามารถ มาร่วมกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราจะมีร้านกาแฟเยอะมากนะคะ ในนครนายกที่ดังๆและมีชื่อเสียงคือ ร้านกาแฟ ราวินโฮมนะคะ อยู่บนทางขึ้นเขาของ เขาใหญ่เลยนะคะ ซึ่งวิวสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเป็นภูเขานะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟกลางนา มีร้านกาแฟที่ตามหา แล้วก็มีโอเวอร์โดสนะคะ แล้วก็ มีลับแลนะคะ ร้านกาแฟลับแลมีหลายร้านเลยนะคะในโดยเฉพาะในนักท่องเที่ยวที่ชอบเป็นนักดื่มกาแฟนะคะ ก็วิวและทิวทัศน์สวยงามมากทุกร้านค่ะนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ทำเส้นทางท่องเที่ยวเป็นลักษณะวัดค่ะ ท่องเที่ยววัดสำหรับ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจเรื่องปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะมีวัด คีรีวันนะคะ วัดคีรีวันเนี่ยก็บรรยากาศเป็นภูเขา แล้วก็มีพระแก้วมรกตนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดองค์จำลองใหญ่ที่สุดที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ก็อยู่วัดคีรีวัน แล้วก็วัดคีรีวันเนี่ยเป็นวัดที่ ส่งเสริมเด็กกำพร้ามาบวชเรียนด้วยนะคะ ท่านที่สนใจอยากจะทำบุญกับเด็กกำพร้าที่มาบวชเรียนก็เชิญชวนนะคะ ที่วัดคีรีวันค่ะ แล้วก็จะมีวัดที่ดังๆ คือวัดประสิทธิเวชนะคะ วัดประสิทธิเวชคือเป็นวัดที่มีการทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุนะคะ อันนี้อยู่คลองสิบห้ามาแล้วก็ ท่องเที่ยวในเส้นทางที่เป็นลักษณะของ ตลาดต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะซึ่งต้นไม้ที่คลองสิบห้าเนี่ยคือเป็นต้นไม้ที่มาจากทั่วประเทศแล้วก็ปลูกแล้วก็เพาะที่คลองสิบห้าด้วยแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะมีตั้งแต่ต้นละ หกสลึงจนถึงต้นละเป็นแสนเลยนะคะเพราะนั้นเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ที่สนใจมาท่องเที่ยวมาไหว้พระแล้วก็มาซื้อต้นไม้นะคะแล้วก็จะเป็นวัดที่ดังๆเนี่ยหลวงพ่อปากแดงนะคะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนมาสนใจนะคะหลวงพ่อปากแดงเนี่ยใครมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภเนี่ยก็ยังเป็นที่สนใจอยู่นะคะแล้วใกล้ๆก็เป็นตลาดเท่งเป็นตลาดโรงเกลือนะคะซึ่งไม่ต้องไปไกลถึงสระแก้วนะคะเราก็มีโรงเกลืออยู่ที่นครนายกก็อยากจะเชิญชวนนะคะอันนี้เป็นเส้นทางไหว้พระแล้วก็ เส้นทางที่อยากแนะนำอีกก็คือเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนนะคะ หลังจากที่รัฐบาลส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะคะก็จะมีเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชนที่มีชื่อเสียงในนครนายกหลายที่ก็คือบุงเข้ค่ะบุงเข้นะคะเป็นเส้นทางอยู่อำเภอปากพลีนะคะมีวิถีวัฒนธรรมของ ชาวไทยเชื้อสายพวนนะคะก็จะมีวิถีวัฒนธรรมเนี่ยเป็นคนพวนที่อพยพมาจากเวียงจันทร์นะคะแล้วก็มาอยู่ที่นครนายกนะคะไปที่นั่นก็จะมีนั่งรถรางนะคะชมพื้นที่ของ บุงเข้เนี่ยซึ่งเป็นลักษณะทุ่งนาที่สวยงามนะคะอยู่ติดกับเขาใหญ่นะคะแล้วก็มีตอนนี้ที่เกิดขึ้นใหม่คือ หมู่บ้านวังรีค่ะหมู่บ้านวังรีเราก็มีโฮมสเตย์ที่มีมาตรฐานนะคะซึ่ง ประเมินมาตรฐานของกรมการท่องเที่ยวนะคะ ตรงนั้นก็เป็นวิถีชีวิตของชาวไทยเชื้อสายเวียงนะคะก็น่าสนใจแล้วก็มีวิถีมีมาที่นั่นก็จะมีอะไรนะ สวนดาหลาค่ะสวนดอกดาหลาเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็มาก็สามารถที่จะมาชมมียำดอกดาหลานะคะซึ่งใครไม่เคยทานนะคะก็เป็นอาหารที่เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะเป็นท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็มีอีกชุมชนหนึ่งคือที่ บ้านชุมพลนะคะ อยู่ที่คลองสิบหกเป็นชุมชนอิสลามมาที่นั่นก็จะมีศูนย์เรียนรู้การเพาะเห็ด การเพาะ พืชผักหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็มีมีวิถีชีวิตของชาวนาชาวนานะคะก็มีชาวต่างชาติเนี่ยมามาเรียนรู้ที่นั่นเยอะเลยแล้วก็มีโฮมสเตย์ที่มีมาตรฐานของกรมการท่องเที่ยวด้วยนะคะมีโรงเรียนผู้สูงอายุที่ ที่มีชื่อเสียงนะคะมาที่นั่นก็จะเห็นมีกิจกรรมอะไรนะเขาเรียกว่าลิเกฮูลูนะคะมีชาวบ้านที่เป็นผู้สูงอายุมาแสดงลิเกฮูลูให้ดูนะคะไม่ต้องไปดูถึงปักใต้มาดูที่นครนายกคลองสิบหกนะคะเพราะฉะนั้น แหล่งท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนครนายกเนี่ยมีความพร้อมหลายที่ ถ้ามาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต้องมีการประสานหรือโทรศัพท์มาก่อนนะคะ เพราะแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยต้องต้องเตรียมความพร้อมก่อนเวลานิดนึงนะคะ ชาวบ้านจะพร้อมอยู่แล้ว แต่ต้องเคาะประตูก่อนเข้าบ้านนะคะ นอกจากนี้กิจกรรมการท่องเที่ยวที่เราอยากส่งเสริมนะคะ สิ่งที่เด่นดังของนครนายกคือล่องแก่งนะคะล่องแก่งเราล่องได้ตลอดทั้งปี เพราะเรามีเขื่อนของพ่อ คือเขื่อนเขื่อน ขุนด่านปราการชลนะคะ โดยเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราจะมีน้ำให้ล่องแก่งตลอดทั้งปีนะคะ ถ้าไปที่อื่นเนี่ยต้องล่องได้หน้าน้ำอย่างเดียวนะคะ เพราะขับผ่านสายธารเนี่ยตรงนั้นเป็นน้ำตกคลองมะเดื่อ แล้วก็นักท่องเที่ยวยังน้อย ธรรมชาติเนี่ยคือคือยังยังสดนะคะ เป็นธรรมชาติจริงๆ ก็อยากจะเชิญนักท่องเที่ยวที่ดึงดูดจากฝั่งเขื่อน คนเยอะแล้วเสาร์อาทิตย์นะคะ ไปเที่ยวฝั่งคลองมะเดื่อบ้างนะคะ คือเป็นลักษณะท่องเที่ยว เอ ที วี รถบักกี้ ล่องแก่งนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีปีนหน้าผา ปีนหน้าผาก็มีกิจกรรมปีนหน้าผาที่เขาหล่นผจญภัยนะคะ หน้าหน้าที่แถวสาริกานะคะ แถวสาริกาก็จะมีเพนบอลนะคะ มีเพนบอล มีเอ่อเอ่อ บีบีกันนะคะ แล้วก็มีลักษณะของกิจกรรมที่มี adventure หลายๆอย่างเลยนะคะ อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ รายการ Asia Morning นะคะ วันนี้มาพบกับแชมเปญเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้มาที่อเวนิวลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะแฮปปี้คอนโดมาดูกันว่าแถวนี้มีร้านอะไรน่ารับประทานบ้าง เดี๋ยวแชมเปญจะพาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านเตี๋ยวตาแตกนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมไก่กันนะคะ อือหือ ไก่นุ่มมากเพื่อนหอมไปกับน้ำซุปแล้วมันกลมกล่อมมันละมุนละไมมันกลมมากจริงๆนะคะ เส้นก็ลวกพอดี ผักลวกพอดี เดี๋ยวขอตัวไปทานให้หมดชามก่อนนะคะ เมื่อกี้เราทานก๋วยเตี๋ยวไก่ไปหมดชามแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีหมูตุ๋นอีก ก็เลยอยากชิมหมูตุ๋นอีก สั่งมาเลยค่ะ สั่งมาแล้วค่ะ มาชิมกันว่าหมูจะเป็นยังไงนะคะ ให้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราชิมหมูก่อน มันต้องอย่างนี้นะคะ หมูตุ๋นมันต้องอย่างนี้จริงๆ เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อย ค่ะ แล้วเราก็สั่งเช็คบิลแล้วนะคะ นี่ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็นี่เลยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ ก็สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ทางร้านนี้ก็สั่ง Delivery ได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบเส้นชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นนี่เลยค่ะ แนะนำร้านนี้เลยนะคะ อยู่ที่อเวนิวลาดพร้าว ร้อยหนึ่ง แฮปปี้คอนโดแห่งนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ รับรองจะติดใจ
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้โมโมและรายการ Asia Morning ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ